ตุ นูคิมะ นูคิมะ นูคิมะ
ไปเต้นก่อน แอบแบลดิ ยิ้มหวาน <laughs> ปิ๊งปิ๊ง
มาพี่หมีมากินข้าวหน่อยพี่หมีมากินข้าวหน่อยพี่หมีหิวเร็ว
เกาหลีอ่ะ คิคุ
ๆแอบเบล
ปิ๊งปิ๊ง แอบแบลแอบแบล
แอบเบล เบลก่อนจ้ะ เบลก่อนเบลก่อน เอา พี่หมีมากินข้าวหน่อยเร็ว น้องเอาพี่หมีมากินข้าวหน่อย
ผีเสื้อมาแล้วไปเต้นก่อนปะ
อุ้ยผีเสื้อมาแล้วผีเสื้อสวย
ดูด้วยนู
ไหนเต้นที่จักรยานให้ดูหน่อยสิ
เต้นก่อน
เต้นที่จักรยานนี่เดี๋ยวคลิปให้ดูเร็ว น้อง ลุกขึ้นจ้ะ อ่าเต้นเต้นเดี๋ยวให้คลิปดูอ่าเต้นสวยๆเอาอย่าเปิดกระโปรงไอ ยืนใกล้ๆจักรยานหน่อยเลยเออตรงนั้นแหละเอาเต้นเลย หันหน้าทางนี้ด้วย หันหน้ามาทางกล้องเลยเต้นสวยๆแบบเมื่อกี้ยัน เต้นแบบไหนล่ะ เอาไม่สวยเลยอย่างนั้น เต้นดีๆเต้นงามๆ
ไปในห้องแล้ว กักไอ้
เต้นในห้องก็ได้เต้นนะ
เออเต้นดูดูดูผีเสื้อสวยจังเลย
สว่างดีเต้นในห้องอ่ะ
ผีเสื้อสวยจังเลย
แอบแบ๊วอ่ะ
ลืมแล้วเบลทำไงเบล
เป็น เป็นนอก
อ๋อเต้นนอกเหรอโอเค
เป็นในห้อง
อ๋อเต้นในห้องอีกแล้ว
เป็นในนี้
ค่ะ
ยืนเต้น
เขินนะเขินเหรอ